DICKIES BIRD
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่อง DICKIES BIRD นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเรามีเมนูเด็ดๆนะครับผม ซึ่งจะบอกว่าทุกคนก็เคยกินนะครับ เป็นข้าวไข่ข้นนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับพิเศษกว่านั้นครับผมก็คือข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเลนะครับผม นี่เลยครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นมาในรูปแบบนี้นะครับ โอ้โคตรน่ากินเลยครับผม แล้วเขาบอกว่าเขาให้ข้าวมาเยอะมาก อันนี้ครับแค่ หกสิบ บาทนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับผม นี่โอ้โหโคตรฉ่ำบอกแค่นี้แหละ มา ก็จะมีนะครับ มี มีกุ้งนะครับผม นี่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับผม แล้วก็จะมีปลาหมึก ดูดิครับ นี่เด้งๆเลยครับ จะเป็นแบบ feel แบบข้าวไข่ข้นแบบห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับผม ไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเปิดด้วยกุ้งตัวบะเอฟเอฟนะครับผม ตัวโคตรใหญ่ กุ้งคือเด้งๆมากเลย โคตรดี จะมีแบบว่ากลิ่นอายของห่อหมกอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะแบบนุ่มๆ เหมือนกับเป็นไข่ข้นนะครับ จะมีความหนืดๆนิดนึง อืม อืมรสชาติดีเลยครับผม ลองไปซื้อกันได้นะครับผม ใครที่ไปที่ปทุมบ่อยครับผม ตลาดทรัพย์ปทุมนะครับผม ซึ่งมีของกินเด็ดๆโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ มา อืม โคตรดี ข้าวตามนะครับอืม คือข้าวที่นี่เขาให้มาเยอะมากนะครับ อืม ราคาแค่ หกสิบบาทเองนะครับ บอกเลยว่าอิ่ม มันจะมีความออกแบบเผ็ดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะครับ คือเผ็ดกำลังพอดีนะครับ ใครที่กินเผ็ดไม่ได้ก็ ผมก็ว่าน่าจะกินได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปนะครับ อืม รสดี กุ้งที่นี่คือเขาให้มาชิ้นบะเอฟบะเอฟเลยนะครับ กินแบบโคตรเต็มคำมาบอกเลยนะ อืมอืมโคตรเป็นกับจะหมดก่อนข้าวอีกนะครับ ข้าวก็ให้มาเยอะมาก อร่อยอ่ะ ถือว่าคุ้มเลยครับเกิดมีไข่ดาวนะครับ โปะไปอีกหน่อยนึงผมว่าบริกูดเลย ใครที่อยากลองกินนะครับผม สามารถไปที่ตลาดทรัพย์ปทุมได้นะครับผม ซึ่งที่เนี่ยของกินเยอะมากนะครับผม ซึ่งก็ปิดประมาณสักสามทุ่มก็น่าจะเริ่มเก็บแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อกันนะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
Oh, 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 oh.